สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมคนรักรถไฟที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเที่ยวสถานีวิหารแดงกันครับ สถานีวิหารแดงก็เข้ามาจากปากทางไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเท่านั้นเองนะครับ ทางเข้าก็มีทางบอก เมื่อกี้คุยกับพี่ๆในสถานีนะครับ พี่ๆก็บอกว่าจะมีรถไฟผ่านมาในเวลาประมาณอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โชคดีมากๆเลย สถานีนี้ปกติจะไม่มีรถไฟโดยสารผ่านนะครับ จะมีเฉพาะรถไฟขนส่งสินค้าเท่านั้นนะครับ สถานีวิหารแดงจะอยู่ระหว่างองครักษ์กับแก่งคอยนะครับ มีช่างภาพมาเหมือนกันนะครับ พอรู้ว่ากำลังจะมีรถไฟเข้ามาในเวลาระยะอันใกล้นะครับ ก็ อดที่จะรอถ่ายไม่ได้นะครับ ข้างของสถานีวิหารแดงมีสะพานรถข้ามนะครับ เมื่อกี้เห็นช่างภาพสองท่าน น่าจะขึ้นไปดักรอรถไฟบนสะพาน ตอนนี้ไฟก็เขียวรอแล้วนะครับ แต่ยังรถไฟยังมองไม่เห็นนะครับ น่าจะกำลังเดินทางมาอยู่ การถ่ายรถไฟที่นานๆมาทีนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายอยู่พอสมควร ช่างภาพก็ไปรอกันมุมบนแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศยามเย็นณสถานีรถไฟวิหารแดงนะครับ จังหวัดนครนายก มีรถขนน้ำมันจอดอยู่ประมาณสัก ห้าหก โบกี้นะครับ เป็นสถานีที่สงบร่มเย็นมากๆนะครับ เหมาะกับการมาเซลฟี่ เหมาะกับการมาถ่ายแบบมากๆเลยนะครับ ดูคุณนายเจนนี่เป็นต้นนะครับ แสงสวยๆยามเย็นนะครับ ขอบคุณ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กันได้เลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่บรรยากาศร่มรื่นใช้ได้นะครับ